สวัสดีค่ะ
ค่ะ
Da นะคะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้เรามาแต่งหน้ากันอีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็เรามี RoomCoffee นะคะ แล้วก็หน้ากากอนามัยนะคะ วีสนะคะ สนใจนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ สั่งได้ แล้วก็เรามีที่อังกฤษแล้วก็ที่ไทยนะคะ inbox Da มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ
<laughs>
ชอบนะ
Uh-oh, again.
Okay.
Mom, I can't see.
Mm-hmm. Ava cannot see. ประมาณนี้นะคะเดี๋ยว
Mom, understand?
Ava, can you wait mommy over there, please? Okay. เด็กอยากมีส่วนร่วมนะ เด็กอยากมีส่วนร่วม
Mom, why Mommy put makeup on?
So make mommy beautiful.
Huh? Why Mommy put brown on?
Mm.
Okay, thank you. Good girl. Thank you, Ava. It's gonna be for you, okay? How long? Because Ava too little.
One mommy
No.
do
Yeah.
what
Mm.
right now.
Mm.
I want to go, mommy. I want to mommy. I'm gonna do what I'm gonna do, please. This. Right now. This. I don't just what. What button? What button? Yes. But I don't do your face. Um, what this?
แค่บนลูกอันเดียวตอนที่มันมันที่มันนี่โอเคเดี๋ยวช่วงที่โอเค ได้ต้องสั่งนะเพื่อความเป็นของใด I want to get spot แค่น้ำให้น้องเอวาดูสปอร์ตนะเพราะว่าหน้าของเขาค่อนข้างจะนี่เลยนะเพราะว่าน้องแพ้อะไรนะคะเอวาให้เวท
For make me please. Thank you. Very good girl.
เนี่ยประมาณนี้เลยนะ
Um,
ตรงนี้ได้ดิเดี๋ยวใส่ตรงนี้นะมีตรงนั้นลูกเดี๋ยวว่ามีไอ้ปั๊บเอ็ม
Okay.
ได้นะแค่ลูกไม่ได้อยู่ต้องขออภัยเพราะว่าน้องเอวานี่มาอันนี้ด้วยนะเขาก็เลย
This is a crack.
เกิดซ้ำตรงนี้ด้วยนะ
No. Your face is get spot. I don't
มันมีสปอร์ตดังให้น้องเอวาโดนนี่นะคือหน้าเขาแพ้ง่ายไม่รีวิว
Mom, no.
ไม่มีใครวินทั้งนั้นแหละลูกเอ้ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวนะโอเคไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย อ่ะไม่บอกแล้วเป็นไปแล้วน้องเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเพียงแค่น้องแพ้ แพ้เนี่ย โอเค good girl.
Mom, my finger. But my finger in now. Here, I'll help you. Here. I'll help you.
Thank you.
Yes.
ไม่ใช่ไม่เป็น
Mom, what is? This? Mom, you want this? Okay, Mom, you want this? Ah. He. Again. Let it go. How not? No, one thing. One, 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 yes. Three, one, one. Mom, why did oh.
ถ้าอยู่เฉยๆก็ให้นั่งตรงนี้
What is it?
ประมาณนี้ไป
Mom, and win.
Yeah, เขาอยู่ไหนอยู่
Oh, makeup on.
โอ้
I'm my slow.
ไปอยู่ไหนไม่ช้าสิ
And mommy makeup. Mommy makeup.
Yes.
I got it's my frozen makeup of that.
You see your face?
So it's got spots. The picture is on the I'm not here or take video. That's it. Okay.
เรียบร้อยเสร็จแล้วปิดผมนิดนึง
Hello.
แล้วทรงผมนะเรียบร้อยไปดูสิเออประมาณนี้เลยนะคะอ่าน่ารัก ของน้องตุ๊กเสร็จแล้วนะคะของน้องตุ๊กก็เสร็จแล้วนะคะไหนดูสิไหนดู
This one.
โอ้
โทนเข้มๆ
โทนเข้มๆน่ารักนะคะโทนนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็สดใสอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ RoomCoffee นะคะ สั่งได้เลยนะคะ ตัวนี้สั่งได้เลยนะคะ ตัวนี้สั่งได้เลย เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปกันก่อนค่ะ Ava สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye.
Okay.